สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือกันนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยยังเป็นที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ ทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ นอกจากการสวมหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ย เอ่อ การรักษาความสะอาดนะคะ การล้างมือบ่อยๆ ก็จะสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ เอ่อ ดังนั้นนะคะ คลินิกเทคโนโลยีวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะคะ จึงได้จัดทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือขึ้นมาค่ะ ค่ะ สำหรับส่วนผสมการทำเจลนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็น เอ่อ เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเมื่อเราไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆแล้วเนี่ย ความเข้มข้นมันก็จะลดลงนะคะ ดังนั้นต้องเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะ เอ่อ ได้ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการฆ่าเชื้อค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำสะอาดนะคะ จะใช้น้ำกลั่นหรือว่าน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นคาร์โบพอลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารก่อเจลอะค่ะ ค่ะ และตัวต่อไปก็จะเป็นกลีเซอรีนนะคะ กลีเซอรีนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นไตรเอเอ่อไตรเอทิลามีนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเพิ่มความหนืดของเนื้อเจลเราค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มกลิ่นหอมให้กับเจลเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ เพิ่มสีสันให้กับเจลเรา อันตัวนี้ก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เช่นกันค่ะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำเจลนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นบีกเกอร์ค่ะ ถ้าไม่มีบีกเกอร์สามารถใช้ภาชนะอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นพวกอ่างสเตนเลสหรือว่าเอ่อพวกภาชนะพลาสติกอะค่ะ แต่ต้องสะอาดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นไม้พายซิลิโคนค่ะ ใช้สำหรับผสมเจลนะคะ และตัวต่อไปก็จะเป็นขวดค่ะ ใช้สำหรับเอ่อใส่เจลนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น syringe นะคะ ในการดูดเจลนะคะ เข้าใส่ในขวดนะคะ แล้วก็จะเป็นหลอดดูดนะคะ เพื่อใส่สารเติมสารเข้าไปในเจลค่ะ ค่ะ สำหรับสารเคมีและวัสดุอุปกรณ์นะคะ ทุกท่านสามารถเอ่อซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ หรือไม่ก็ทางช่องทางออนไลน์ค่ะเอ่อที่สำคัญเลยนะคะ การทำเจลเนี่ย ทุกท่านต้องรักษาความสะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รักษาความสะอาดเนี่ย เจลแอลกอฮอล์ของเราก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะมันได้รับการปนเปื้อนค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยเราก็เติมน้ำเข้าไปค่ะในภาชนะในการทำนะคะ จากนั้นเราก็เติมผงคาร์โบพอลลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนไปทีละนิดค่ะ ผสมจนกลายเป็นเนื้อเจลนะคะ ค่ะ เมื่อเราผสมส่วนผสมจนมีลักษณะกลายเป็นเจลแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมกลีเซอรีนลงไปค่ะ ค่อยๆผสมจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะเติมแอลกอฮอล์ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ หลังจากที่แอลกอฮอล์ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่สารปรับความเป็นเจลค่ะ ให้ได้ลักษณะเนื้อเจลที่เราต้องการนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติม เอ่อ น้ำมันยูคาลิปตัสลงไปค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ หยดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมสีลงไปนะคะ ค่อยๆคนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ขวดกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แอลกอฮอล์เราก็เข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมาบรรจุขวดกันนะคะ จากนั้นปิดให้สนิทนะคะ ทีนี้แอลกอฮอล์ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ทุกท่านก็สามารถทำได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ที่สนับสนุนให้มีคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ และต้องขอขอบคุณผู้ชม ทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ